บ
อ่าฮะเราอยากได้ผู้ว่าแบบไหน
อยากได้ผู้ว่าที่มองเห็นปัญหาของชาวกรุงเทพ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้อย่างที่ตัวเองวางนโยบายไว้ทุกอย่าง อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ว่าเรา ถ้าเราเลือกคุณมาแล้ว เราให้เวลากับคุณแน่นอนครับผมว่าคุณจะสามารถแก้ปัญหา ของกรุงเทพได้
ปัญหาที่อยากให้แก้คือปัญหาอะไร
หลักๆแล้วหลังจากอ่าสถานการณ์โควิดที่เขาเริ่มออกมาเป็น full open มากขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของ สถานการณ์รถติด นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนอกจากฝนจะตกบ่อยมากแล้วเนี่ยพอฝนตกทีหนึ่งคือรถติดมากและยิ่งน้องๆเริ่มเปิดเทอมกันแล้วเนี่ย บางทีออกจากบ้านช้าไปแค่ห้านาทีคือรถติดอยู่บนถนนเนี่ยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้น เชื่อว่าชาวกรุงเทพหลายๆคนน่ะมีปัญหาเรื่องนี้ทุกคนทุกคนเลยดีกว่านะครับเวลาจะไปทำงานหรือว่าไปตามนัดทีเนี่ยต้องเผื่อเวลาค่อนข้างเยอะแล้วมันทำให้สูญเสียเวลาที่มีค่าไปกับการติดอยู่บนถนนอืมผมว่าทุกคนเนี่ยอยากให้ปรับแก้เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเลย
ให้ฝากถึงผู้ว่าคนใหม่ที่ที่เรากำลังจะได้อะฝากให้ฝากถึงให้ฝากหน่อย
อ่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับผมอ่าในเมื่อประชาชนชาวกรุงเทพเนี่ยเลือกคุณมาแล้วก็ขอให้คุณเนี่ย ยึดปัญหาของชาวกรุงเทพของประชาชนทุกคนเป็นส่วนเอ่อเป็นหลักเลยนะครับผมแล้วก็ค่อยๆปรับแก้กันไปนะครับหวังว่าจะได้เห็นผลงานของคุณเป็นรูปธรรมนะครับ